ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย สนับสนุนโดย ปตทสานพลังใจ We Fight Together บัวหลวง M Banking ไม่ต้องออกจากบ้านโอนเติมจ่ายง่ายๆ โหลดแล้วสมัครใช้ได้เลยจากธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ ค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ สี่ มิถุนายน ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณณทิพย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ะเชื่อว่าหลายๆท่านนะคะที่เป็นนักลงทุนวันนี้เนี่ยนะคะติดตามทั้งประเด็นข่าวบวกประเด็นข่าวลบนะคะข่าวดีข่าวร้ายคละเคล้ากันอยู่ในตลาดแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเลือกที่จะรับฟังข่าวดีมากกว่านะคะทำให้บรรยากาศการลงทุนในวันนี้นะคะตลาดหุ้นไทยสดใสเช่นเดียวกันกับภูมิภาคเฉพาะตลาดหุ้นไทยเนี่ยสามวันทำการที่ผ่านมารวมวันนี้เนี่ยนะคะปาไปแล้ว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หกพัน กว่าล้านบาทแล้วที่นักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธิเข้ามาค่ะ
อ่า ค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้หุ้นไทยเนี่ยทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย
ค่ะ
จุดนะคะเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันค่ะ
อืม
แต่ว่าก่อนอื่นเลยมาดูยอดตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กันสักนิดนึง
ค่ะ
พรุ่งนี้อาจจะเห็นตัวเลขใหม่กันนะคะ
อ่า ค่ะ
น่าจะทะลุ หกล้านหกแสนรายค่ะ โดยวันนี้นะคะ ทางด้านของสหรัฐ รัสเซีย แล้วก็บราซิล ยังมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มนะคะ สหรัฐวันนี้มียอดผู้ติดเชื้อเพิ่ม เก้าร้อยเก้าสิบหก รายค่ะ บราซิลมียอดผู้ติดเชื้อใหม่ ห้าร้อยแปดสิบสอง ราย รัสเซียมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม แปดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด รายเลยนะคะ ส่วนสเปนกับสหราชอาณาจักรค่ะ ไม่มียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมนะคะ ส่งให้ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดทั่วโลกอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้าเก้า ล้านราย เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะทะลุกันไปแล้วที่ หกจุดหก แสนล้านรายค่ะ
ค่ะไปดูกันต่อนะคะที่ความเคลื่อนไหวของนานาประเทศในการที่จะกระตุ้นฟื้นฟูเศรษฐกิจกลับคืนมานะคะ
อืม ค่ะ
หนึ่งในประเทศที่น่าจับตานั่นก็คือประเทศจีนแหละค่ะซึ่งถือได้ว่าอัตราการแพร่ระบาดของเขาเกิดขึ้นเป็นประเทศแรกและสามารถที่จะจำกัดการแพร่ระบาดจนสามารถควบคุมได้นะคะเป็นประเทศแรกเช่นเดียวกันดังนั้นค่ะล่าสุดนะคะหลังจากที่สามารถฟื้นฟูเศรษฐกิจกลับคืนมาได้แล้วนอกเหนือจากปัญหาภายนอกปัญหาภายในก็ต้องแก้ไขนะคะเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจกรุงปักกิ่งค่ะระบุบอกว่าเตรียมแจกคูปองนะคะเพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นไปใช้จ่ายจับจ่ายกันมูลค่าถ้าคิดเป็นเงินไทยนี่กว่า
อืม
ห้าหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะโดยทางด้านของกรุงปักกิ่งเมืองหลวงของจีนนะคะได้ประกาศแผนการแจกจ่ายบัตรกำนัลมูลค่า หนึ่งจุดสองสอง หมื่นล้านหยวนหรือคิดเป็นเงินไทยก็สักประมาณ ห้าจุดสี่เก้า หมื่นล้านบาทนะคะกระตุ้นการบริโภคที่ถูกลดทอนลงไปจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยบัตรกำนัลชุดแรกจะถูกแจกจ่ายผ่านเว็บไซต์ เจ ดี ดอท คอม เริ่มตั้งแต่เสาร์ที่ หก มิถุนายนนี้ค่ะสามารถนำไปจับจ่ายใช้สอยที่ร้านอาหารร้านค้าปลีกท้องถิ่นที่เข้าร่วมโครงการนะคะแล้วก็จะรวมไปถึงการซื้อผลิตภัณฑ์ที่ติดตั้งเทคโนโลยีอัจฉริยะด้วยโดยหัวหน้าสำนักงานพาณิชย์เทศบาลนครปักกิ่งเหยียนลี่กังระบุบอกว่า การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อการบริโภคอย่างหนักหน่วง ซึ่งคาดหวังว่ากิจกรรมในการแจกคูปองครั้งนี้ จะช่วยกระตุ้นการบริโภคและฟื้นฟูการค้าช่วยกระตุ้นความเชื่อมั่นของผู้บริโภคกลับคืนมาได้นอกจากนี้กรุงปักกิ่งก็เตรียมจัดกิจกรรมอีกรวมกว่า สี่ร้อย รายการค่ะ ลากยาวไปถึงช่วงวันหยุดยาวชาติจีนนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคม เพื่อที่จะกระตุ้นนะคะกำลังซื้อกลับคืนมา ไม่ว่าจะเป็นการจัดเลี้ยงอาหาร เครื่องดื่ม ค้าปลีก วัฒนธรรม การท่องเที่ยว การศึกษา และก็ด้านกีฬาด้วยค่ะ
อืม อย่างของบ้านเราวันนี้กระทรวงการคลังก็ประชุมร่วมกับทททนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ข้อสรุปในส่วนของมาตรการท่องเที่ยวกระทรวงการคลังบอกว่าให้กระทรวงการท่องเที่ยวเนี่ยไปดูมาว่าเอ๊ะจะทำอย่างไรได้บ้างนะคะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยก็อาจจะคล้ายๆการแจกเงินให้เปล่าหรือว่ามีคูปองกันด้วยนะคะติดตามการสัปดาห์หน้าน่าจะรู้ความคืบหน้าในเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าขณะเดียวกันการเปิดเมืองหลายๆประเทศเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มทำกันแล้วเพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่มีการคลี่คลายลงไปนะคะโดยเฉพาะจีนที่บอกว่าเตรียมจะเปิดให้ต่างชาติเนี่ยบินเข้าได้ในวันที่ แปด มิถุนายน คือจริงๆเรื่องนี้มีประเด็นกันด้วยนะก่อนหน้านี้คุณโดนัลด์ทรัมป์มีการออกมาบอกนะคะว่าห้ามจีนบินเข้าประเทศเขาในช่วงกลางเดือนมิถุนายน
ค่ะ ค่ะ อืม
วันนี้จีนก็เลยออกมาบอกว่าอ่ะไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันเปิดประเทศต้อนรับเธอก็ได้ค่ะโดยทางด้านของสำนักการบินพลเรือนแห่งประเทศจีนนะคะมีการออกมาแถลงการค่ะจีนเตรียมที่จะเปิดให้มีการดำเนินการบินระหว่างประเทศกันแล้วนะคะในช่วงวันที่ แปด มิถุนายนนี้ค่ะโดยสายการบินต่างชาติที่ปัจจุบันถูกสั่งห้ามไม่ให้เดินทางเข้าออกจากจีนจะได้รับอนุญาตให้เปิดบริการเที่ยวบินไปยังเมืองของจีนได้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งค่ะเริ่มตั้งแต่วันที่ แปด มิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะคะขณะที่ฮ่องกงและมาเก๊าซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของจีนมีหน่วยงานด้านการบินของตัวเองสามารถกำหนดกฎเกณฑ์ด้านการบินเองได้ค่ะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางด้านของฮ่องกงเขามีการประกาศนะคะขยายเวลาห้ามประชาชนรวมตัวออกไปอีก สิบสี่ วันด้วยซึ่งแถลงการตรงนี้นะคะก็มีขึ้นหลังจากที่คณะทำงานของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้สั่งห้ามสายการบินของจีนเดินทางเข้าสู่สหรัฐตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายนนี้เป็นต้นไปเพื่อกดดันให้จีนเปิดทางให้สายการบินของสหรัฐเดินทางมาจีนซึ่งก่อนหน้านี้นะทั้งสายการบินเดลต้าแอร์ไลน์แล้วก็ยูไนเต็ดแอร์ไลน์ของสหรัฐได้มีการเรียกร้องให้จีนเปิดเส้นทางการบินในเดือนนี้ค่ะท่ามกลางสถานการณ์ของจีนว่ายังคงสามารถเดินทางไปยังสหรัฐได้แม้จะเกิดวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ขึ้นค่ะ
ก็จะเห็นได้นะคะพอมีการเปิดน่านฟ้านะคะก็มีความคาดหวังแหละว่านานาประเทศนะคะจะสามารถฟื้นฟูการท่องเที่ยวกลับคืนมาหรือแม้กระทั่งอิตาลีเองล่าสุดเนี่ยเป็นประเทศแรกๆนะที่อยู่ในโซนยุโรปแล้วก็เปิดให้นักท่องเที่ยวในพื้นที่เดียวกันก็คือในโซนยุโรปเนี่ยสามารถเข้าไปท่องเที่ยวได้นะคะเพื่อที่จะฟื้นฟูกิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจกลับคืนมา
อืม อืม ค่ะ
ระหว่างที่กำลังฟื้นฟูอยู่นี้เนี่ยนะคะมันก็มีปัญหาหลากหลายด้านละค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการค้าการขายระหว่างประเทศ
อืม ค่ะ
ซึ่งอีกหนึ่งประเด็นที่ถือว่ายุติกันไปตั้งแต่ต้นปีนะคะนั่นก็คือเรื่องของภาษีดิจิทัลปรากฏว่าล่าสุดค่ะหลังจากที่สหรัฐอเมริกาออกมาระบุว่าจะเดินหน้าตรวจสอบบรรดาผู้ที่เป็นคู่ค้ากว่าสิบประเทศเรื่องของภาษีดิจิทัลฝรั่งเศสก็เลยบอกว่าอ้าวงั้นไอ้ที่เคยคุยกันไว้ในช่วงต้นปีว่าจะยืดออกไปก่อนดังนั้นเดินหน้าเก็บภาษีดิจิทัลกับสหรัฐเช่นเดียวกันล่ะค่ะโดยข้อความนี้นะคะเปิดเผยออกมาระหว่างการประชุม
อืม
จี เจ็ด ออนไลน์นะคะจากทางด้านของนายบรูโน่ เลอแมร์รัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจและการคลังของฝรั่งเศสโดยเปิดเผยระหว่างการประชุมทางไกลของรัฐมนตรีคลังกลุ่ม จี เจ็ด ค่ะว่าตอนนี้เนี่ยฝรั่งเศสยังคงเดินหน้าแผนการเรียกเก็บภาษีการให้บริการด้านดิจิทัลของบริษัทต่างๆที่เข้ามาดำเนินธุรกิจในฝรั่งเศสนะคะย้อนกลับไปประเด็นนี้เนี่ยเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมของปีที่ผ่านมาโดยการจัดเก็บภาษีนั้นจะอยู่ในอัตรา สามเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทที่ทำรายได้รวมทั่วโลกมากกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านยูโรและมีรายได้ในฝรั่งเศสอยู่ที่มากกว่า ยี่สิบห้า ล้านยูโรนะคะก็พุ่งเป้าไปในกลุ่มของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของเทคโนโลยีการขายโฆษณาออนไลน์ที่ไปใช้ข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งานเนี่ยมาขายนะคะดังนั้น มันก็จะไปครอบคลุมบริษัทสัญชาติสหรัฐอย่าง Alphabet Apple Facebook Amazon รวมไปถึงบริษัทที่มาจากจีน เยอรมัน สเปน แล้วก็อังกฤษด้วย ดังนั้นนะคะภาพแบบนี้เนี่ยพอเห็นภาพขึ้นมาก็เอ๊ะทำไมถึงเกิดประเด็นดังกล่าวหลังจากที่เมื่อต้นปีผู้นำของทั้งสองประเทศทั้งนายโดนัลด์ทรัมป์ทั้งประธานาธิบดีมาครงนะคะออกมาเจรจาหย่าศึกว่าเดี๋ยวสิ้นปีนี้เนี่ยยังคงไม่เก็บภาษีไม่เดินหน้าระหว่างกันนะคะ
อืม
สาเหตุหลักๆก็เป็นเพราะว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานายโรเบิร์ตไลโฮเซอร์นะคะผู้แทนการค้าสหรัฐระบุบอกว่าสหรัฐเนี่ยจะเริ่มตรวจสอบการเรียกเก็บภาษีการบริการดิจิทัลที่พิจารณาจากสิบประเทศคู่ค้าไม่ว่าจะเป็นสหภาพยุโรปอินเดียออสเตรียบราซิลสาธารณรัฐเช็กอินโดนีเซียอิตาลีสเปนตุรกีและสหราชอาณาจักรค่ะซึ่งจะทำการตรวจสอบภายใต้กฎหมายมาตรา สามศูนย์หนึ่ง ที่อนุญาตให้ประธานาธิบดีสหรัฐสามารถสั่งเก็บภาษีนำเข้าหรือใช้มาตรการที่เข้มงวดด้านการค้ากับประเทศอื่นๆได้ค่ะ
ต้องเรียกว่ามีการประกาศศึกในหลายๆประเทศในหลายๆที่เลยนะคะประเทศไทยของเราดังนั้นต้องแข็งแกร่งกันเข้าไว้แหละค่ะมาดูกันอีกหนึ่งเรื่องนะคะวันนี้มีการประกาศตัวเลขทางด้านของกระทรวงพาณิชย์ในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อต้องบอกว่าปรับตัวลดลงต่ำที่สุดในรอบสิบปีสิบเดือน
อืม ใช่ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
พาณิชย์บอกว่าอาจจะเกิดเงินฝืดทางเทคนิคแต่ว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่ามันไม่เกิดหรอกเงินฝืดเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเงินเฟ้อขึ้นก็มาจากในเรื่องของราคาน้ำมันหรือว่าราคาพลังงานแต่เขามองว่ามันน่าจะเป็นการชั่วคราวเท่านั้นค่ะโดยทางด้านของกระทรวงพาณิชย์นะคะทางด้านของคุณพิมพ์ชนกบอลขอพรมีการออกมาเปิดเผยตัวเลขอัตราเงินเฟ้อประจำเดือนพฤษภาคมค่ะพบว่าตัวเลขมีการปรับตัวลดลงไปต่ำที่สุดในรอบสิบปีสิบเดือนนะคะอยู่ที่ติดลบ
อืม ค่ะ
สาม จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ สาเหตุที่มีการปรับตัวลดลงก็เพราะว่าราคาน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ในระดับต่ำ เดือนพฤษภาคมเนี่ยมีการปรับตัวลดลงไปถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ร่วมกับมาตรการช่วยเหลือด้านค่าครองชีพจากภาครัฐ ที่ราคาอาหารสดลดลงต่ำสุดในรอบ สาม ปี การที่อัตราเงินเฟ้อของไทยติดลบต่อเนื่องกันตั้งแต่เดือนมีนาคมนะคะ มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าอาจจะเข้าสู่ภาวะเงินฝืดทางเทคนิคได้ แต่ยังไม่สอดคล้องในหลักการทั้งหมด เนื่องจากยังมีราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้นมีมากกว่าราคาสินค้าที่ปรับตัวลดลงทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยโดยผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายเศรษฐกิจมหภาคคุณดอนนาคอนทัพนะคะก็บอกว่าอัตราเงินเฟ้อของไทยยังไม่เข้าข่ายเงินฝืดตามนิยามที่ธนาคารแห่งประเทศไทยใช้อิงของธนาคารกลางยุโรปหรือว่า อี ซี บี ซึ่งต้องติดลบเป็นระยะเวลานานกระจายในหลายหมวดสินค้าต่ำกว่าเป้าหมายระยะปานกลางอย่างมีนัยสำคัญและการเติบโตของเศรษฐกิจติดลบรวมไปถึงอัตราการว่างงานสูงขึ้นทั้งหมดนี้แหละค่ะก็น่าจะทำให้เป็นประเด็นที่ต้องติดตามเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยอัตราเงินเฟ้อที่ติดลบเนี่ยก็เพราะว่ามาจากราคาพลังงานเป็นสำคัญซึ่งเขามองว่าเรื่องนี้มันจะเป็นแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้นค่ะ
อืม ค่ะค่ำคืนวันนี้นี่ราคาน้ำมันก็ยังคงผันผวนนะคะหลังจากที่คาดการณ์กันว่าจะประชุมโอเปกแต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะคะแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือพรุ่งนี้ขึ้นราคาขายปลีกน้ำมันทุกชนิดยกเว้น
อืม ค่ะ อืม
อี แปดสิบห้า หกสิบ สตางค์ต่อลิตรนะคะพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาดูราคาทองคำกันดีกว่าค่ะหลังจากตลาดหุ้นพุ่งทะยานแบบนี้ทองคำจะเป็นยังไงบ้างช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบกันบ้างค่ะ
ค่ะ
ถ้าอยากสะสมคะแนนแลกตั๋วบินฟรีก็ต้องใช้จ่ายผ่านบัตรอ่ะใช้ ใช้ ใช้ ใช้อีกใช้เร็วอีก ใช้ต่อเร็วอีกเร็วเร็วเร็วอีก คะแนนไม่ถึงก็แลกตั๋วไม่ได้ลองบัตรเครดิตแอร์เอเชียธนาคารกรุงเทพแค่ใช้จ่ายประจำวันก็รับ Big Point รัวๆมีเท่าไหร่ก็ใช้แทนเงินจ่ายค่าตั๋วได้ยิ่งใช้บัตรที่แอร์เอเชียรับ Big Point สูงสุด สิบ เท่าถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บัตรเครดิตแอร์เอเชียธนาคารกรุงเทพบัตรสำหรับคนชอบบิน
การเงินธนาคารก้าวเข้าสู่ปีที่ สามสิบเก้า ด้วย Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกแบบ โอ ทู โอ ครบทุกมิติเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนและเทคโนโลยี ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ที่นี่ที่เดียววารสารการเงินธนาคารนำเสนอข่าวสารการเงินครอบคลุมทั้งตลาดเงินตลาดทุนที่นักธุรกิจและนักลงทุนให้ความไว้วางใจ สมัครสมาชิกโทร ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หก ต่อ หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ และ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
ติดตามกันต่อเลยนะคะตลาดหุ้นที่ปรับตัวค่อนข้างดีส่งผลต่อราคาทองคำอาจจะมีการปรับตัวย่อลงไปกันบ้างนะคะนักลงทุนจะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรกันบ้างค่ะค่ำคืนนี้พูดคุยกันกับคุณชลทิศนนท์พระผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์จากโฮเซ็งเฮงโกฟิวเจอร์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณชลทิศค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะบรรยากาศการลงทุนนะคะช่วงนี้ตลาดหุ้นสินทรัพย์เสี่ยงที่คึกคักมากๆราคาทองคำยังพอมีปัจจัยที่จะช่วยสนับสนุนให้มันปรับตัวขึ้นได้อีกหรือเปล่าคะ
อืม
ก็คงต้องบอกว่าระยะสั้นเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับที่เคยคุยเมื่อสักสัปดาห์สองสัปดาห์ที่แล้วมั้งฮะว่าเรื่องของการทำ คิว อี อาจจะทำให้ทองลงแล้วหุ้นจะขึ้นนะผมผมเชื่อว่าตอนนี้เงินที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของเงินทำ คิว อี มั้งฮะที่ทำให้หุ้นขึ้นมาแล้วทองก็
อืม
เริ่มปรับตัวลงมานะฮะแต่ว่ายิ่งเห็นแบบนี้ผมก็ยังยิ่งเชื่อว่าระยะยาวอ่ะทองยังน่าจะยังขึ้นได้ยาวนี่อาจจะหมายถึงสักไตรมาสสามไตรมาสสี่เงี้ยน่าจะยังขึ้นได้พอดีเมื่อสักพักเนี่ยไปแอบดูไอ้ตัว เอ่อเป็นงานวิจัยของสำนักงบประมาณการคลังของสหรัฐนี่คือเป็นหน่วยงานราชการของสหรัฐเลยนะเขาออกรายงานออกมาเนี่ยคือเป็นครั้งแรกอะที่เขายอมรับว่าหนี้ของสหรัฐต่อ จี ดี พี เนี่ยจะเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปีเนี้ย
ค่ะ
เออผมผมส่งรูปไปให้พี่สองคนดู
ค่ะเอารูปไหนก่อนดีคะ
คืออันเนี้ย เอารูปแรกเลยพี่เอารูป
ค่ะ
ค่ะ
พี่ก็ได้รูปพี่นี่ชัดเจนที่สุดเลย
<laughs> ค่ะ
รูปแรกครับเขาเขาจะบอกว่าเอ่อปีเนี้ยเขาจะต้องมีการ ขาดดุลงบประมาณเพิ่มขึ้นสี่เท่าไอ้การขาดดุลงบประมาณหมายความว่าอะไรครับหมายความว่ารายรับ น้อยกว่ารายจ่ายเป็นพี่พี่ต้องทำไงครับ
ค่ะ รายรับ
ต้องถาม
ก็ต้องประหยัด
ต้องถามพี่หญิงมั้งนั่นไงผมว่าแล้วพี่แพนต้องให้ประหยัด เป็นรัฐมนตรีคลังไม่ได้พี่อ่ะ
อ๋อ
ถ้าเป็นพี่หญิงพี่หญิงกับผมเหมือนกันถ้ารายรับน้อยกว่ารายจ่ายเราต้องกู้ครับ
กู้อ๋อ
เออใช่ไหมดอกเบี้ยต่ำขนาดนี้
แต่ในใจคิดประหยัดนะ
อย่าไปประหยัดครับเป็นการเป็นลูกหนี้เนี่ยแสดงว่าเจ้าหนี้ต้องง้อเราพอต้อง
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
กู้เนี่ยเขาบอกว่าปีนี้จะเพิ่มขึ้นสี่เท่าหมายความว่าเขาต้องกู้เงินอีกประมาณสัก
ค่ะ
สามจุดแปด ล้านล้านเหรียญ
ค่ะ
ไอ้สามจุดแปด
อืม
ล้านล้านเหรียญเนี่ยไปเทียบดูว่าเมื่อตอนเมษายนปีที่ปีนี้ฮะ เขามีการกู้แล้วในรูปของตราสารต่างๆสิบเจ็ดล้านล้านเหรียญ บวกไปอีก สามจุดแปด ครับก็ประมาณสักยี่สิบกว่าประมาณสักยี่สิบล้านล้านเหรียญแล้วกัน จี ดี พี ของสหรัฐครับตอนนี้ยี่สิบล้านล้านเหรียญพอดีเลย นี่คือครั้งแรกที่ที่หน่วยงานของสหรัฐซึ่งเป็นราชการเนี่ยยอมรับว่าหนี้ของเขาอะจะเกิน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ประเมินว่าปีหน้าเนี่ยก็ต้องกู้เพิ่มขึ้นอีก
ค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าจะทะลุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะเพราะงั้นพอพอมองอย่างเงี้ยสัปดาห์ที่แล้วที่ผมเรียนที่ว่าหนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์กับราคาทองถ้าหนี้ต่อหัวหนี้ต่อ
อืม
จี ดี พี ของสหรัฐเพิ่มขึ้นเนี่ยราคาทองจะเพิ่มขึ้นด้วย
ค่ะ
เพราะงั้นระยะยาวเนี่ยค่อนข้างสบายใจว่ายังไงก็ราคาทองก็น่าจะกลับขึ้นมานะครับ
อืม อืม
ส่วน ระยะสั้นระยะสั้นก็คงจะมีเรื่องของวันพรุ่งนี้มาฮะพรุ่งนี้ก็จะเป็นเรื่องของเอ่อการว่างงานกับการจ้างงานผมตั้งข้อสังเกตว่าอัตราการว่างงานเนี่ย
ค่ะ
สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาประเมินไว้นะฮะถ้าเกิดสูงกว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเป็นข้อมูลหนึ่งแหละซึ่งจะระบุได้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอยแล้วนะฮะถ้าสูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทองอาจจะฟื้นขึ้นมาได้นะครับแล้วก็มีอะไรอีกล่ะอ๋อวันนี้มี อี ซี บี ใช่ไหมเมื่อสักครู่เพิ่งประกาศออกมาว่าว่าเพิ่มวงเงินในการคงดอกเบี้ยแล้วก็เพิ่มวงเงิน
ค่ะ คงดอกเบี้ยอ่า ค่ะ
เพิ่มวงเงินเนี่ยตอนแรกผมก็งงนะ พี อี พี พี เอ่อย่อมาจากผมเห็นคำแรกเลยแหละ Pandemic Emergency Purchasing Program คำว่า pan แปลว่ากว้าง
ค่ะ
แปลว่าขยายออกไป ดู
ใช่ค่ะ
ค่ะ
จากพี่แพนได้นั่นแหละแสดงว่ามันมีเหตุฉุกเฉินน่ะแล้วก็เป็นแผ่
ค่ะ
อืม
ไปในวงกว้างที่เขาจะต้องกู้เงินเพิ่มขึ้นก็เหมือนกับทำ
ค่ะ
คิว อี ฮะเฟดทำ คิว อี อี ซี บี ทำ คิว อี ต้องใช้เงินเพิ่มขึ้นถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยก็ก็ก็สอดคล้องกับสัปดาห์ที่แล้วเลยฮะที่บอกว่าถ้าหากว่าบาลานงบดุลของเฟดงบดุลของ อี ซี บี ขยายตัวขึ้นมาเนี่ยก็ก็จะยิ่งเป็นประเด็นบวกสำหรับราคาทองในอนาคตนะครับอันนี้คือคือมองอย่างนั้นอยู่ส่วนสัปดาห์หน้าก็มีการประชุมเฟดใช่ไหมยิ่งมาดูจากเมื่อกี้เนี่ยที่ผมนำเรียนที่ไปเรื่องของสำนักงบประมาณการคลังที่เขาระบุมาเนี่ยเขายังบอกต่อไปว่าหนี้สหรัฐตอนนี้พันธบัตรที่ออกมาเยอะขนาดนี้เนี่ยมันจะทำให้เฟดขึ้นดอกเบี้ยได้ยากมากถามเพราะ
ค่ะ
อืม
อะไรครับ
ค่ะ
เพราะว่าเฟดเนี่ยกู้เงินเอ่อเอาเงินออกไปใช้เยอะคือกู้เงินมาแหละนั่นหมายความว่าถ้าหากว่าเขาขึ้นดอกเบี้ยหนี้สินเขาจะยิ่งโตมโหฬารเลยผมก็เลยเดาว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเฟดก็คงจะพูดว่าจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยในช่วงนี้แล้วก็
ค่ะ
อืม
น่าจะอีกนานอาจจะแบบเป็นปีๆเลยแหละเพราะนั้นระยะสั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าราคาทองอาจจะเริ่มเริ่มอยู่ในช่วงของการปรับตัวลงมา
ค่ะ
rebound ได้เนี่ยอาจจะไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่นะฮะก็ก็ยังมองมาสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ตรงนั้นนะฮะถ้าผ่านได้ค่อยตามถ้ายังไม่ผ่านเนี่ยอาจจะยังซึมลงมาอยู่นะครับแล้วก็อาจจะซึมลงไปใกล้ๆสักแนวรับแนวรับหลักตรงนี้ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ อะมันก็อยู่ค่อนข้างลึกเนาะนะฮะก็ก็เอาเป็นว่าถ้าหากว่าท่านที่จะถือระยะยาวเนี่ยยังโอเคแหละแล้วถ้าเกิดลงไปถึงจริงๆก็ซื้ออีกสักรอบหนึ่งตรงนั้นก็ได้นะฮะส่วนเล่นเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยแนวรับที่ใกล้ที่สุดเนี่ยประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อย กับอีกแปดสิบห้าเหรียญแถวๆนั้นนะฮะเป็นแนวรับก็เรียนอย่างนี้ครับว่าถ้ามีทองแท่งอยู่หรือยังไม่มีเนี่ยลงมาก็ซื้อได้นะครับส่วนที่เทรดฟิวเจอร์ที่เคยเรียนแล้วครับว่าระยะสั้นใช้ตัวซีรีส์ใกล้ในการ short เก็งกำไรไปแล้วก็ใช้ตัวซีรีส์ไกลในการเลือกเปิดสถานะเปิดสถานะซื้อไปครับ
ค่ะ มา SET Fifty กันสักนิดนึงค่ะ วันนี้หุ้นไทยก็ปิดบวกถล่มทลายกันเลยนะคะ ทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดกันไปด้วย ประเมินสถานการณ์ยังไงกันดีคะ
ผมก็ประเมินว่าจริงๆผมรอรับพันสามอะแต่ไม่ลงมาให้ผมเลยอะ ไม่ดีเลย แต่ก็นะคือขึ้นมาที่เรียนแล้วครับว่าน่าจะเป็นเรื่องของของ คิว อี แหละเพราะว่าตอนนี้คือเห็นเงินเข้ามาแทบทุกประเทศค่าเงินบาทบ้านเราก็แข็งแล้วก็ในภูมิภาคแข็งหมดข่าวดียังไม่มีแต่หุ้นขึ้นอย่างเงี้ยมันก็ก็นั่นแหละฮะคือเป็นเรื่องของเงินที่ไหลเข้ามาผมผมประเมินอย่างนี้ครับว่าตอนนี้ถ้าดูจากราคาพื้นฐานเนี่ยที่เคยเรียนว่าพันสามเนี่ยเป็นระดับราคาซึ่งค่อนข้างแพงบ้านเราเข้าใจว่าน่าจะแพงมากๆเลยมั้งในเอเชียเนี่ยเลยเลยไม่อยากให้ซื้ออ่ะถ้าหากว่าจะเล่นจริงๆเนี่ยรอย่อตัวลงมาแล้วซื้อดีกว่านะครับแต่ถ้าหากว่าขึ้นไปต่อเนี่ยก็ยังยืนยันอ่ะยังหน้าแข็งแรงที่จะเชียร์ขายเหมือนเดิมพรุ่งนี้ตัวซีรีส์ M เนี่ยถ้า rebound ขึ้นไปเนี่ยใกล้แนวต้านสำคัญคือปิด gap หมดเรียบร้อยแล้วแหละ gap ที่เคยเปิดไว้เนี่ยปิดแล้วนะพรุ่งนี้เนี่ยก็มีแนวต้านมาสักเก้าร้อยห้าสิบห้า เก้าร้อยห้าสิบหกจุดอันนี้มันเป็นแนวต้านจากเส้นค่าเฉลี่ยซึ่งเป็นระยะยาวเลยถ้าขึ้นไปแล้วไม่ผ่านอันนี้เลือก
ค่ะ
short ได้นะครับแต่ถ้าเกิดผ่านขึ้นไปเนี่ยก็ปิดไปก่อนแต่ผมเชื่อว่าไม่น่าจะไปได้ไกลอาจจะเริ่มเริ่มซึมลงมาแล้วค่อยกลับไปซื้อใหม่ครับ
ค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะยังคงยืนยันเหมือนเดิมทองระยะสั้นอาจจะเป็นช่วงขาลงแต่ว่าระยะยาวมีโอกาสปรับขึ้นได้
สวัสดีค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะนะคะเป็นภาพรวมของการลงทุนทั้งในสินทรัพย์เสี่ยงแล้วก็ในสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำนะคะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข่าวสารต่างประเทศพร้อมทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร วารสารการเงินธนาคารนำเสนอข่าวสารการเงินครอบคลุมทั้งตลาดเงินตลาดทุนที่นักธุรกิจและนักลงทุนให้ความไว้วางใจสมัครสมาชิกโทร ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หก ต่อ หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ และ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม การเงินธนาคารก้าวเข้าสู่ปีที่ สามสิบเก้า ด้วย Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกแบบ โอ ทู โอ ครบทุกมิติเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนและเทคโนโลยี ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ที่นี่ที่เดียว
เป็นห่วงแม่อุ้ยที่เชียงใหม่ เป็นห่วงพี่มุกที่เกาะเต่า เป็นห่วงบังเลาะที่พังงา เป็นห่วงพี่สมพรที่ตราด เป็นห่วงน้องเต้ เป็นห่วงพี่หมอ เป็นห่วงคนไทยทั่วประเทศ ขอให้ผ่านวิกฤตไปได้อย่างปลอดภัย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ห่วงใยเมืองไทย ก้าวไปด้วยกัน
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต
ตลาดหุ้นไทยวันนี้ต้องบอกว่าปิดมาได้บวกขึ้นมาเกือบสามสิบเจ็ด
ค่ะ
จุดกันเลยนะคะ
อ่า ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด จุดค่ะ มูลค่าการซื้อขายก็ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะคะ หนึ่งจุดสองสอง แสนล้านบาทตัวเลขหลักแสนนี้ไม่ได้เห็นกันมานานแล้วเหมือนกันนะคะ
อ๋อ ใช่ค่ะ <laughs>
วันนี้หุ้นไทยนะย้ำกันอีกรอบนึงปิดการ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง จุดค่ะ บวกขึ้นมา สามสิบหกจุดแปดสาม จุด มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบสองจุดหนึ่งแปด ล้านบาทค่ะ ทางด้านของผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสคุณวีรวัฒน์วิโรจน์โภคามีการออกมาเปิดเผยนะคะหุ้นไทยวันนี้บวกแข็งแรงกว่าตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียที่ปรับตัวขึ้นไปมากเนื่องจากตลาดบ้านเราเนี่ยบวกชดเชยจากที่เมื่อวานนี้หยุดทำการแต่ว่าตลาดต่างประเทศปรับตัวขึ้นมาได้ดีปัจจัยหลักนะคะก็ได้รับจากในเรื่องของฟันโฟที่ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะวันนี้ต่างชาติเนี่ยซื้อเข้ามา สองพันแปดสิบเก้าจุดห้าหนึ่ง ล้านบาทนะคะส่วนรายย่อยบ้านเราตลาดหุ้นขึ้นแบบนี้ขอขายซะหน่อยขายกันไป สี่พันหนึ่งร้อยสิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาทค่ะส่วนค่ำคืนนี้นะคะก็มีการจับตาในเรื่องของธนาคารกลางยุโรป อี ซี บี คงดอกเบี้ยแต่ว่ามีการอัดฉีด คิว อี เพิ่มเติมกันด้วยค่ะแนวรับพรุ่งนี้มอง หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า จุดส่วนแนวต้าน หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ จุดวันนี้มีความคืบหน้าในเรื่องของการบินไทยมาด้วยนะคะแต่งตั้งคุณชันศิลป์ตีนุชกรแทนคุณไพรินทร์ก็มีผลวันที่ สี่ มิถุนายนนี้ส่วนวันนี้ เค-Bank บวกขึ้นมาได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยค่ะ
ค่ะบรรยากาศการลงทุนนี่หุ้นกลุ่มธนาคารนี่มาเพื่อที่จะฉุดให้ตลาดนี่นะคะปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างคึกคักสดใสเลยทีเดียวนะคะในขณะเดียวกันค่ะถ้าเราไปดูตลาดหุ้นในโซนเอเชียบ้างนะคะเขาบวกนำเรามาเพราะว่าเมื่อวานนี้เราปิดทำการหนึ่งวันนะคะเมื่อวานนี้บวกได้คึกคักมากๆแล้วก็กดดันทิศทางราคาทองคำนะคะคือเมื่อวานนะคะมาวันนี้เนี่ยบรรยากาศก็เริ่มมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแหละแต่ว่าลดช่วงบวกลงมาในขณะที่ราคาทองคำก็พยายามปรับฐานนะคะส่วนทิศทางของการเคลื่อนไหวในด้านอัตราแลกเปลี่ยนไปดูกันเลยดีกว่าเพราะว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนจะเห็นได้ชัดนะคะว่าเงินทุนเนี่ยไหลเข้ามาในภูมิภาคเอเชียรวมไปถึงตลาดหุ้นไทยด้วยอย่างที่รายงานกันไปตั้งแต่ต้นเดือนคือเปิดมาเมื่อวันจันทร์จนถึงวันนี้ซื้อสุทธิไปกว่า
อืม ธนาคาร อ่า ค่ะ
หกพัน ล้านบาทแล้วนะคะดังนั้นค่ะเงินบาทวันนี้ปิดตลาดที่ สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบเก้าสตางค์ถึงหกสิบเอ็ดสตางค์กรอบวันพรุ่งนี้ประเมินที่ สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบสตางค์นะคะแต่ว่านักวิเคราะห์ก็ยังให้จับตาอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะซื้อมาค่อนข้างคึกคักแบบนี้แต่ไม่รู้ว่าจะพักเงินยาวหรือเปล่าสำหรับตลาดหุ้นไทยค่ะ
อืม ค่ะ มาดูฝากฝั่งสหรัฐกันสักนิดนึงนะคะการลงทุนต่างประเทศเดี๋ยวของสหรัฐเนี่ยพรุ่งนี้ติดตามตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐที่จะมีการเปิดเผยด้วยนะคะแน่นอนเปิดเผยมาเนี่ยมีผลต่อภาพรวมของการลงทุนขณะเดียวกันนะคะทางด้านของที่ประชุม โอเปก พลัส ค่ะเขามาออกมายืนยันแล้วนะคะว่า ยังไม่จัดการประชุมนโยบายการผลิตน้ำมันในวันนี้คือในเรื่องนี้ยังเป็นการคาดการณ์กันอยู่นะคะว่าจะประชุมหรือว่าไม่ประชุมนักลงทุนคาดการณ์ไปต่างๆนานาค่ะซึ่งเขาบอกว่ามีการคาดการณ์ว่ากลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันหรือว่า โอเปก และชาติพันธมิตรหรือว่า โอเปก พลัส จะจัดการประชุมนโยบายการผลิตน้ำมันในวันนี้แต่จนถึงตอนนี้นะคะก็ยังคงไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจาก โอเปก ค่ะว่าจะมีการประชุมหรือเปล่าซึ่งส่งผลให้ราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยมีการปรับตัวย่อลงไปกันด้วยค่ะ
ค่ะส่วนตัวเลขล่าสุดนะคะตัวเลขการขอรับสวัสดิการการว่างงานในสัปดาห์นี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ล้านคนนะคะจากที่คาดการ หนึ่งจุดแปด ล้านคนแต่ว่าลดลงจากช่วงของอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ สองจุดหนึ่งสอง ล้านคนนะคะแล้วก็เป็นอัตราที่ถ้าหากว่าเทียบเคียงในช่วงระยะเวลาสักประมาณ สี่เขาเรียกว่า สี่ อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยยังมีอัตราของผู้ที่ขอรับสวัสดิการการว่างงานอยู่ในระดับสูงอยู่นะคะส่วนทิศทางของการลงทุนในฝากฝั่งของตลาดหุ้นในโซนยุโรปค่ำคืนวันนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าก็เริ่มมีบรรยากาศการซื้อขายที่เริ่มมีแรงขายออกมาบ้างแล้วนะคะถึงแม้ว่า
ค่ะ
อี ซี บี เนี่ยจะเริ่มมีการซื้อหรือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มแต่คงอัตราดอกเบี้ยไว้เท่าเดิมนะคะบรรยากาศวันนี้ก็ดูเริ่มมีแรงเทขายทำกำไรค่ะ
มาติดตามข่าวสารที่เกิดขึ้นในแวดวงตลาดหุ้นกันสักนิดนึงนะคะก่อนหน้านี้มีเก้าบริษัทจดทะเบียนนะคะแจ้งกับตลาดหลักทรัพย์ว่าขอกำหนดระยะเวลาการยื่นการไถ่ถอนหุ้นกู้ออกไปก่อนวันนี้มีความคิดเห็นจากไทย
ค่ะ อืม ค่ะ
บี เอ็ม เอ ก็บอกกันด้วยนะคะว่ายื่นออกไปแบบนี้กระทบตลาดแหละแต่ว่าอาจจะกระทบน้อยกันสักนิดนึงนะคะทางด้านของสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยค่ะหรือว่าไทย
อืม
บี เอ็ม เอ มีการออกมาระบุถึงสัญญาณผู้ออกหุ้นกู้ประเภท High Yield Bond ก็คือตราสารหนี้ที่มีอันดับความน่าเชื่อถือต่ำกว่าเกณฑ์นะคะหรือว่ากลุ่มที่ไม่มีการจัดอันดับเครดิตเรตติ้งที่ให้ผลตอบแทนสูงได้มีการขอยืดระยะเวลาไถ่ถอนหุ้นกู้จำนวนเก้าบริษัทมูลค่ารวม สามพัน ถึง สี่พัน ล้านบาทยืดออกไปเฉลี่ยหกเดือนถึงหนึ่งปีเพื่อรอให้สภาพคล่องกลับเข้าสู่ปกติทางด้านของไทย บี เอ็ม เอ เชื่อว่ามีผลกระทบน้อยค่ะเพราะว่าเป็นเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับมูลค่าหุ้นกู้ของภาคเอกชนที่มีกว่า สามจุดแปด ล้านล้านบาทและนักลงทุนถือครองหุ้นกู้นะคะล้วนเป็นกลุ่มผู้ลงทุนรายใหญ่จึงเชื่อว่าจะสามารถรองรับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้ค่ะซึ่งทั้งเก้าบริษัทที่มีการแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะก็มีทั้งบมจ เจ เอส พี Property ค่ะบมจ เอเชีย แคปิตอล กรุ๊ปบมจ นุสาสิริบมจ ชัยวัฒนาเทนเนอรี่กรุ๊ปนะคะบมจ พิเชียชิปปิ้งบมจ เพชรเดเวล็อปเมนต์คอร์ปอเรชั่นบมจ พี พี พรามค่ะบมจ ไมด้าแอสเซทและบมจ เอ็กเพรส ดีเวล็อปเมนต์ค่ะ
ทิ้งท้ายสั้นๆนะคะสำหรับ ที เอ็ม บี นะคะยกเว้นค่าฟรีก็คือค่าธรรมเนียมนะคะสำหรับผู้ที่จะซื้อกองทุนผ่านทางบลจทหารไทยบลจธนชาติและก็ ยู โอ บี กว่า เจ็ดสิบ กองทุนนะคะทหารไทยกับธนชาตินะคะยกเว้นค่าธรรมเนียมจนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ส่วนทางด้านของบลจ
อืม ค่ะ
ยู โอ บี สามารถที่จะใช้สิทธิ์นะคะในการยกเว้นค่าธรรมเนียมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้แหละค่ะ
ค่ำคืนนี้หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาเจอกันใหม่ค่ะเราสองคนพร้อมทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เราคาดคิดไว้แล้วว่าจะเป็นเช่นนี้ นี่อาจเป็นโชคชะตาของนาจา
อย่าพยายามเลยโชคชะตากำหนดแล้ว
โชคชะตาบ้าเลย